สวัสดีครับคุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมเดชากรในรายการสรุปข่าววิเคราะห์ราคาและสรุปกลยุทธ์นะครับในช่วงค่ำวันนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับเรามีช่วงเช้าไปแล้วใช่ไหม นานๆทีก็จะไม่ได้เจอมันได้เจอกันวันช่วงค่ำนะเพราะว่า ทองก็เทส สองพัน โลกนะครับแล้วก็ย่อลงมา ทองไทยเนี่ยไปเรียบร้อยแล้ว สามหมื่นสองพัน ทะลุต่อไป ประกาศกันเยอะทีเดียวสำหรับราคาสมาคมเราจะมาอัปเดตปัจจัยให้ แล้วก็สายเทรดทั้งหลายนะก็หนึ่งวันนี้คืนนี้จนถึงวันพุธนะครับ ก่อนคุณเจโรมประกาศดอกเบี้ยเนี่ยตลาดชวนเล่นแน่นอนเวียงได้แน่นะแต่ว่าสถานการณ์เนี่ย มันจะลงคะแนนก็ด้วยเงิน เงินเข้าตัวไหนมาตัวนั้นมันก็ต้องขึ้นถูกไหมเข้าไปซื้อถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเองก็ก็ ก็เป็นห่วงคนที่เทรดนั่นแหละนะโดยเฉพาะในห้องเทรดเนี่ยจะได้วางสถานะวางกลยุทธ์กันให้ถูก จับจังหวะยังไงต่อเนี่ยจับจังหวะการลงทุนเนี่ยจังหวะไหนถูกไหมแนวรับแนวต้านจุดเข้าจุดออกตลาดไหน ก็คู่กันตีคู่กันมาเลยทองกับบิตคอยน์ตอนนี้นะครับก็ไม่มันก็ยืนยันนะไม่ต้องเถียงกันว่าตัวไหนดีกว่านะครับมันขึ้นทั้งคู่ แล้วแต่แบบแล้วแต่คนนะถนัดตรงไหนบางคนก็สวก็อยู่กับทองแท่งนี่แหละไม่ต้องไปไหน เริ่มกันที่ข่าวภาคภาษาไทยเดี๋ยวไล่ให้ก่อนนะครับเอาว่าข่าวระดับประเทศเลยวันนี้ตามหมดนะโลกก็ตามด้วยนะ คือราชกิจจานุเบกษาประกาศยุบสภานะคุณประยุทธ์ ประกาศยุบสภาแล้วก็คุณวิษณุเนี่ยก็อาจจะประกาศการเลือกตั้งคาดว่าวันที่สิบสี่พฤษภา ทีนี้ก็จับตาอะไรแบ่งเขตการเลือกตั้งในรอบที่แล้วคุณไปดูในการแบ่งเขตเป็นยังไงก็สนุกดีเหมือนกัน <laughs> นะนั่นก็คือในประเทศเนี่ยและความผันผวนในตลาด ตอนนี้หุ้นขึ้นหุ้นลงมันก็สะท้อนตัวนี้ด้วยพรรคไหนจะมาแนวทางในการบริหารประเทศจะเป็นอย่างไรต่อก็ต้องจับตาดูนะครับ ตลาดบ่ายมาเนี่ยเซ็ตก็ร่วงกว่า สิบแปด จุดนะครับที่เหลือก็นิ่งๆส่วนยังหนุ่งหนิงต่อไปเรื่อยๆก็คือจีนกับรัสเซียนั่นแหละจัดงานแฟร์ก็ไปต่อนะครับสำหรับจีนคุณสีจิ้นผิงก็ไปเยือนคุณรัสเซีย ทีนี้มันเริ่มจากบ่ายสามโมงครึ่งบิตคอยน์พุ่งสูงสุดในรอบเก้าเดือนทะลุ สองหมื่นแปดพัน มานักลงทุนวิกฤตกังวลวิกฤตหุ้นแบงก์ เอาตังไปเข้าที่ไหน นะตัวนั้นมันก็ขึ้น ที่พูดกันจ่าๆตรงตัว หลังจากบ่ายสามโมงครึ่งเกือบบ่ายสี่โมงหุ้นเครดิตสวิสทรุดลง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ มันมีเนื้อในต่อจากเมื่อเช้าเห็นไหม แสดงว่ามีคนโดนทิ้งไว้ข้างหลังก็คือผู้เจ้าหนี้โดนทิ้ง เขาเรียกว่าเบี้ยวหนี้ก็ไม่ผิด หุ้น ยู บี เอส ที่เข้าไปเทค สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับหลังข้อตกลงเข้าซื้อกิจการ เป็นคู่แข่งกันเข้าไปซื้อกันก็ต้องแบกรับภาระหนี้ด้วยหรือเปล่านี่คือสาระสำคัญ ส่วนตอนนี้นี่กำลังค้าขายกันหนุ่งหนิงกันต่อก็รัสเซียแซงหน้าซาอุในเรื่องเป็นผู้ค้าน้ำมันรายดิบของ ไม่สนว่าจะเป็นผู้ร้ายหรือไม่เป็นผู้ร้ายฉันค้าขายก่อน แล้วคุณลองดู ยู บี เอส ไม่ซื้อสิเมื่อเช้าเนี่ยมีสมาชิกท่านหนึ่งก็ตามไว้เหมือนกันนะบอกไม่กลัวจีนไปซื้อจังเห็นไหม โลกมาเล่นกันแบบนี้ ตลาดยุโรปเนี่ยตอนบ่ายสี่โมงครึ่งปิดเปิดลบนะครับแต่ตอนนี้ดันขึ้นมาบวกแล้วตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่ง ก็เห็นความผันผวนของตลาดและห่วงพวกเรานั่นแหละ คุณนิกกี้คุณแอปเปิลนะครับคุณวิทยาคุณเล้งก็มาทักทายกันสวัสดีนะครับแสดงว่านั่งหน้าจอทั้งวันเลยในกลุ่มพวกนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูทองกันก่อนทองเนี่ยถ้าพูดถึง high เนี่ย เอา spot นะครับ สองพันเจ็ดสิบสอง ผมตีตัวเลขกลมๆดีกว่าจำง่าย สองพันเจ็ดสิบห้า อย่างแต่ถ้าปิดราคานี้ถือว่า all time new high ได้ไหมถ้าใช้ราคาปิดระดับเดือนครับนี่กราฟมันกลั้นหายใจกันทีซื้อทีต้องกลั้นหายใจ จะมีกำไรได้แต่ไม่ใช่เอาชนะเขาย้ำเสมอเขาแพ้ภัยตัวเองในนโยบาย การเงินการธนาคารที่มันหละหลวมนั่นแหละ แบงก์สวิสเนี่ยเดี๋ยวผมไปเจอหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดปีนะที่เปิดเจ้าตัวเครดิตสวิสพังมาดื้อๆเลย ก็ขอให้ยืนได้ สองพัน แล้วกันนะครับ จะได้ดีใจกันต่ออีกอาทิตย์นึงคนถือทองยาวๆดีใจได้วันเดียวอาทิตย์เดียวเดือนเดียวที่เหลือต้องทน ทำปรามาสทองไม่มีดอกเบี้ย ทองมันจะขึ้นได้ยังไงนั่นคือคุณไม่ดูกราฟ ราคาสมาคมพีคๆวันนี้ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แนวต้านข้างบนเนี่ยตรงไหนต่อล่ะคราวนี้หากันไม่เจอแล้วไปถามปู่ถามย่าถามพ่อถามแม่ทองแพงสุดเท่าไหร่เขาไม่เคยเจอครับ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย เพราะมัน all time high คือไม่มีจุดสูงสุดให้ได้ชี้ได้เจอ นะ มองภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆอ่ะมีอัปเดตไปแล้วนะในในห้องเรียนซึ่งน้องก็ยังไม่ได้ลบนะห้องเรียนชุดที่แล้วธันวา ผมอัปเดตภาพไปแล้วว่าเป้าต่อไปถ้าเกิดทะลุขึ้นมาเป็นตรงไหนคุณใช้จับจังหวะตรงนั้นเอาต่อก็ได้ จะ follow ตามตามต่อไหมก็เดี๋ยวไปดู แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะชี้ให้พวกเราเห็นนะทั้ง YouTube เนี่ยและในห้องเทรดในกลุ่ม Facebook ด้วยเนี่ย เราเจอ Cup and Handle มานานแล้ว การพูดถึง แล้ว Cup and Handle มันจะเป็นยังไงต่อตอนนี้ก็มีในห้องเรียนอัปเดตไว้แล้วทิ้งท้ายไว้แล้วนะครับในรุ่นที่แล้วในมีรูปอยู่ก็ลองไปดู เดี๋ยวห้องเทรดไปอัปเดตประเด็นนี้กันเพราะว่ามันทะลุหมดถ้าขึ้นมา จุดไหนและที่เป็นต่อไป ทีนี้ครับไอ้นั้นเราเริ่มออกมาพูดกันแล้ว นะหูถ้วยชนิดพิสดารภาคพิสดารปกติมันต้องเป็นแบบนี้ตามทฤษฎีลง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  เจอแนวรับหน่อยดันขึ้นปรากฏว่าโอ้โห อีลุงตุงนางไปหมดคืออะไร rectangle แล้วมี ทุบลงมาให้แบบว่าหนีกันให้หมด สุดท้ายเนี่ยก็จืนแต่แถวพันหกได้แล้วดันขึ้นต่อ สำหรับ future high นะครับระดับมัน สองหมื่นเก้าพันเก้าสิบ ขออภัยครับทองของ spot สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบห้า ของของ Gold Future ที่เป็น กราฟ continuous จุดหนึ่งนะ สองพันเก้าสิบ เหรียญ ถ้า break out ออกถึงจะเป็นการ confirm สำหรับผมแล้วกันนะจะเป็นการ confirm จะเป็นการ confirm cup and handle แต่ฟอร์มสวยเหลือเกิน คุยก็ไม่ได้ ไม่พูดก็ไม่ไม่ได้ทุกคนก็ถามถึงอยู่ตลอด นี่คือในส่วนของทอง ส่วนข่าวหน้าหนึ่งวันนี้แบงก์สไลด์สลิปสไลด์กันลงลงซึมซึมบอลขึ้นมาเขาแย่งซื้อกันยิวลง ความกดดันแบงก์ยังคงมีอยู่ครับ ทีนี้เนื้อข่าวเป็นยังไง ต่อจากเมื่อเช้าไอ้หนึ่งหมื่นเจ็ดพันล้าน ที่เครดิตซุยซี่ก็จะทิ้งเนี่ย ก็คือตัว corporate bond หนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นมันมีสถาบันการเงินของสหรัฐอยู่ ตัวตัว Invesco ระวังดีๆ ทีนี้มันเฉพาะสหรัฐสิ โอ้ ตายแล้ว สวิตเพื่อนรักทำกับฉันได้อย่างนี้ ขอโทษที เทรดเดอร์ตื่นแล้วโบรกเกอร์ชื่อคนเยอรมันครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีตอนเช้า บ่าย บ่ายเราอ่ะบ้านเขาตื่นแล้ว เช้าของทางฝั่งยุโรป จากเยอรมันเลย หน้าเมื่อสักครู่ของทางฝั่งสหรัฐนะครับ เอ๊ดูเหมือนเพื่อนเพื่อนดูนะ มันมีธนาคารพวกเราประเทศเราเนี่ย เฮ้ยเกี่ยวข้องโดยตรง direct financial กับสวิตเซอร์แลนด์ด้วยแหละเพื่อน และดูเหมือนว่าเราจะทิ้งไว้ข้างหลัง ซุยซี่ CoCo Bond ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น corporate bond พันธบัตรเอกชนก็คือหุ้นกู้เข้าไปซื้อเยอรมันโดนไปอีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เยอรมันเพื่อนรักก็โดน แล้วดูระดับ หนึ่งหมื่น ล้านที่ลองติ๊กติ๊กติ๊กที่ไหนบ้าง อ๋อ นี่ไง ตอนแรกก่อนนะสหรัฐ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้าน อังกฤษเพื่อนรักก็โดนครับคุณผู้ชมนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้าน พอๆกับเยอรมัน ฝรั่งเศสเพื่อนรักเพื่อน love เลย หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้าน โดนกันทั่วหน้า ถามว่าชี้ประเด็นนี้ให้เห็นคืออะไร คือสวิตเซอร์แลนด์เพื่อนไม่ค่อยด่า เพื่อนไม่ค่อยว่า เพื่อนไม่ค่อยยุ่ง นานาชาติก็ยิ่งเคารพใจ เพื่อนบ้านก็โอ้โหให้ความเกรงกลัว เพราะไม่เคยทำอะไรให้ใครเสียหาย ไม้นี้ถ้าเขาทิ้ง corporate bond จริง มันจะเป็นก็เรียกว่าโลกมันเท่าเทียมกันแล้วแหละ <laughs> ถูกไหม ก็ไม่มีใครคิดว่าพัง เครดิตดีไง เครดิตสวิสก็เชื่อกันอยู่แล้วว่าเครดิตสูง ก็ลองดูแล้วกันว่าจะพังจริงหรือพังจริงหรือเปล่า นี่มันส่งผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลก คุณจะเห็นว่าค่าเงินนิ่งมากเลย พอหันไปทางสหรัฐไม่ไหวแล้วมั้งสหรัฐก็โดน หันไปทางยุโรปยุโรปก็โดน เงินหนีไปไหนแล้วครับ พันธบัตรแล้วกัน ของรัฐบาลก่อนแล้วกัน อย่างเงี้ยค้ำ เพราะตำราก็บอกแล้วรัฐไม่มีวันล้ม เขาตังที่ไหนไม่รู้ ค่อยอย่าไปอย่าเพิ่งไปถามช่วงนี้เดี๋ยวโมโหกันอีก ถูกไหม ส่วนหนึ่งนักลงทุนหรือแม้สถาบันการเงินก็บอกว่างั้นฉันขอไปทองกับไปคริปโตเคอเรนซีแล้ว ส่วนเขาจะบอกว่า มันเป็นการพนัน มันเป็นการฟอกเงิน มันจะไม่ดีอย่างไร เงินของตัวเอง เงินของนักลงทุน เงินของสถาบันการเงินก็ตัดสินด้วยของตัวของเขาเอง บริหารพอร์ตตัวเองชีวิตสบายสุด คุณเอวิดันนี่ก็เพิ่งตื่นแล้วมั้งหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเขาช้ากว่าเราสักสิบสามชั่วโมงใช่ไหมตอนนี้ของเราก็หกโมงเช้าพอดีแกก็ตื่นเช้า แกก็บอกว่าปัญหาของเครดิตซุยซี่ไม่น่าจะประหลาดใจมันรู้กันมานานแล้วแหละในวงเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันตัว top top ของโลกเนี่ยก็ประเมินไว้ประเมินถูกมันก็ไปต่อไง สิ่งที่น่าห่วงมากกว่านั้นละเพื่อนเฮ้ยระวังราคาหุ้นที่มันจะลงและส่งผลกระทบตาม นั่นคืออีกจุดหนึ่งครับอ่านี่คือทางฝั่งนักเศรษฐศาสตร์นะเดี๋ยวผมไปดูโฮเกอร์นิดนึงเพราะว่าเป็น story สำหรับโฮเกอร์วันนี้นะ อ่ะลืมข้ามมานิดนึงนะเขาโพสต์รูปนี้ก่อน ยิ่งกว่าข่าวอีกวันนี้เงินเข้าที่ไหนตัวยืนยันยิวลง ยิวลงเงินเข้าซื้อครับรัฐไม่จำเป็นต้องให้ดอกเยอะมันเขาประมูลกันวันต่อวันอยู่แล้วพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเงินเข้าครับอย่าพึ่งทองกับบิตคอยน์อย่างเดียว อ่ะทีนี้ก็บอกต่อเฮ้ยเพื่อนทองไปแล้ว สองพัน เนี่ยลงคะแนนกันแล้วว่ามันมา เห็นไหมมันจะมีอยู่ all time high ชุดเนี้ยที่ยังไม่ทะลุแต่ถือว่าดีมาก คิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกก็เวลาไม่มีใครเอาก็คิดถึงทองไว้บ้างปิดพอร์ตไว้บ้างทุกคน อ่ะต่อมาเป็นยังไงอีกอ่ะเยอพันธบัตรเยอรมันก็ลงครับคุณผู้ชม เห็นไหมเข้าหาพันธบัตรกันหมดเลย อ่ะพันธบัตรอายุสองปียิ่งแล้วใหญ่ครับอีลุงตุงนางเลยลงกันอีลุงตุงนางเลยลงใน drop คือยิวเขาไม่ให้เงินเข้าซื้อทำไมต้องให้ดอกเยอะ ลูกหนี้ไม่ต้องให้ดอกเยอะเงินไหลเข้ามาเองอย่าคิดว่าทองกับคริปโตอ่ะ ทีนี้ อ่ะทีนี้ในส่วนของธนาคารพาณิชย์บ้างใจเย็นๆก่อนแหมพันธบัตรดีพันธบัตรรัฐบาลไม่ใช่พันธบัตรของเอกชน แล้วลามถึงเครดิตซุยซี่ลงนะ Deutsche Bank Commerce Bank แบงก์เยอรมันร่วงด้วย เอาเข้าไป เป็นยังไงต่อไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันต่อนะลงมาอีกนะหุ้นก็ลงกลุ่มธนาคารแหละครับคราวนี้ล่าสุด ยู บี เอส Credit Suisse Group ก็ลงมา หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมตามเนื้อข่าวแล้วก็ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข่าวก็มาเขียนให้เราดู ตอนนี้ต่อมา เวลาคุณจะออกพันธบัตรของคุณนู่นนี่นั่นของคุณตราสารที่ไปขอกู้เงินชาวบ้านนะ คุณก็ต้องมีการเรียกว่าทำประกันไปให้ Insurance หรือ Insuring ตอนนี้ cost เนี่ย พุ่งเข้าไป เยอะ ตอนโควิด สิบเก้า ก็มีนะนี่คือธนาคารสวิสนะมันก็เยอะอยู่แล้ว แต่ตอนนี้เห็นไหมมันมีอยู่แล้วที่ว่าแพร่มๆว่าธนาคารมีปัญหารัฐมาช่วยรอบนึงแล้ว ตอนนั้นก็ลงมา คราวนี้วันเดียวเลยพรวดขึ้นมาอาจจะไม่ใช่วันเดียวก็ได้อาจจะขึ้นมาตอนนี้ทำนิวไฮ คุณอยากจะขายหุ้นกู้ต่อได้ไหม ยู บี เอส ที่ไปซื้อมานะที่ไปซื้อของตัว Credit Suisse มา เพื่อเอาตังค์ ไปจัดการเรื่องนี้ไปบริหาร ธนาคารที่มาเพิ่งมาควบรวมต่อคุณก็ต้องเสียค่าประกันเพิ่มมากขึ้น อายุ ห้า ปีนะครับ อีลุงตุงนังไปหมดตอนนี้ขึ้นไป ในที่เขาสร้าง story ขึ้นมาเนี่ยแทบจะไม่ต้องดูข่าวแล้วคุณเห็นแล้ว เดี๋ยวข่าวเขาจะเขียนให้เราอ่านเอง ตอนนี้ของ Yahoo ที่แบงก์มันมีปัญหาอย่างเงี้ยมันสองคำถามใหม่ของนักลงทุนมาเป็นยังไงดีจริงๆเนื้อความมันสื่อไปถึงคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์ เขาก็ท้าความต่อเนี่ยแบงก์ที่อายุตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีลงได้ ไม่ต่างกันนะสถาบันการเงินกับคริปโตผมไม่ได้โจมตีนะมันบริหารด้วยคนด้วยด้วยคน แล้วคนพอโลภปั๊บพอไปปล่อยกู้กู้กันเละเทะโดยไม่มีการตรวจสอบนะโดยไปเจอสถานการณ์ดอกขึ้นด้วยแหละสำหรับธนาคารใช่ไหม เละเทะไปหมดตอนนี้เจอ liquidate ครับ margin call ใครเคยดู margin call ก็จะเข้าใจเพื่อนเรียกแล้วเพื่อนเรียกแล้ว จะไปลงในตราสาร derivative หรือ future อีกเนี่ยมือระดับโลกเนี่ยที่เก่ง วุฒิการศึกษาดีกรีมีเพียบกว่าเขาจะเข้าเข้าทำงานแบงก์ระดับโลกได้ใช่ไหมยังพัง ก็ชี้ให้เห็น นะว่าเออตอนนี้นะมันคู่แข่งมาควบรวมแล้ว ซึ่งจริงๆมันมีประโยคที่เขาพูดกันนะคุณกำลังทำให้แบงก์ที่ดีที่สุด กลายเป็นแบงก์ที่แย่ที่สุดคือมีการคือมาตรฐานการดำเนินงานของสวิตเซอร์แลนด์มันสูงยังล้มได้ที่เหลือก็ไม่ต้องคุยแล้วล้มได้หมด คราวนี้ต่อมา meanwhile ในขณะเดียวกัน คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเริ่มปรากฏตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะเพื่อนอ่าเขาว่าข่าวก็มาแบบนี้นะเราพยายาม เราเล่ากันนะ ตอนนี้วิกฤตแบงก์เนี่ยแกก็ทีมแกต่อจากเมื่อเช้าวันก่อนไปคุยกับคุณโจไบเดนแกถือหุ้น Bank of America New York Mellon นี่ควบรวมกันเห็นไหม City Group ก็ด้วยนะแล้วเคยให้เงิน Goldman Sachs ตอนเกิดวิกฤตปัญหาตอนทองขึ้นมา สองพันเจ็ด สองพันแปด เนี่ย พี่น้องโซโลมอนแหละตอนนั้นนะของ Goldman Sachs นะครับ เอ่อให้มาแล้วก็ได้กำไรมา คือซื้อตอนพัง สิ่งที่เขาเริ่มชี้ประโยคต่อมาคือเอ๊ เขาจะเริ่มโจมตีครั้งหรือเปล่าคำว่าโจมตีคือขอซื้อราคาถูกเพื่อรักษาเสถียรภาพ นะครับของ ตลาด เห็นไหมโจมตีใครซื้อแบงค์ที่กำลังดิ้นรนเห็นไหม ปู่แกรอนั่งนิ่งๆเก็บเงินสดหรือว่าเก็บหุ้นปันผลที่ดีหุ้นเป็นหุ้นเติบโตเอาไว้มีตังก็เก็บไว้ในตลาดพันธบัตร อ่ะแล้วรอ ชาวบ้านชาวช่องเผลอแพ้ภัยตัวเองแกก็ซื้อเหมือนกัน ความต่างของมันคือความต่างของแกกับเราคือแกซื้อหุ้นเราซื้อทอง คุณจะล่อแกก็ได้นี่ซื้อหุ้นได้ดีกว่าก็ไม่ผิดแต่อย่าซื้อหุ้นปั่นสิ ซื้อหุ้นที่ดีสิ สาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ทีนี้ ลองมาอ่าเขาเรียกว่า จะบอกว่าเดาก็ได้นะแกจะซื้อจริงไม่จริงผมไม่รู้แต่ก็ซื้อจริงอ่ะซื้อเป็นเทคมาเป็นหนึ่งในธนาคารในพอร์ตแกหรือเปล่าหรือใช้ proxy เอาเป็นเงินไปซื้อธนาคารนั้นแล้วเอา เขาเรียกว่า หุ้นให้หุ้นที่แกถืออยู่ในกลุ่มธนาคารเนี่ยเป็น proxy ให้แกอีกทีหนึ่งก็ต้องมาดู stake แก แก stake อะไรไว้สูงสุดเดเวต้า นี่บริษัทฟอกไต ถ้าถามผมทำไมถึงต้องไปซื้อก็คุณกินซอสมะเขือเทศเนี่ยโซเดียมเยอะนะครับกินเยอะ กินพอดีพอดีนี่กำลังจะบอกไปถือซอสไวน์ไว้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณกินเยอะเมื่อไหร่คุณต้องฟอกไตแกก็มีบริการ เราพุ่งจอดครับไม่ต้องกลัวครับ หมอภาบอกไหม Occidental Petroleum ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ Bank of America น่าจะเป็นตัวมากสุดที่แกถือไว้ในกลุ่มแบงค์นะ ยี่สิบเจ็ดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตอนนี้ก็เท่าไหร่นะเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ Moody ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือแม้แต่การ American Express แต่ตรงตัวเลยดีกว่า Bank of America อาจจะเป็นตัว proxy ให้ปู่ นะคือแกไปซื้อเอาตังค์ไปให้ไปซื้อตัวนี้แล้วให้แกก็ขอหุ้น Bank of America เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมตอนนี้หุ้นตกนี่ราคาตกด้วยไม่แน่ครับ หรืออาจจะเป็นแบงค์ใหม่ในพอร์ตแกอันนี้ก็ไม่รู้ แต่ให้จับว่าแกซื้อไม่ซื้อ แกซื้อแล้วอย่าเพิ่งตะบี้ตะบันเข้าไปงบการเงินดีหรือเปล่า นะ ในขณะที่เราไปแงะอยู่ข้างหลังในโลกทั้งโลกก็บอกว่าเนี่ยกำลังหนุงหนิงกันอยู่ในคู่เนี้ย คุณสีจิ้นผิงกับคุณปูตินเนี่ยกำนันกับเฒ่าแก่ก็กำลังคุยกันอยู่อาจจะก่อนสงครามนะ <laughs> เออโลกสนไหมผมก็ไม่สนใครแล้วล่ะตอนนี้นะครับ อ่ะคราวนี้หน้าหนึ่งของ ซี เอ็น บี ซี ก็มาต่อทองฟิวเจอร์ย่อลงนะยังไม่ยืนสองเหรียญทุก ตัวนี้เอง ที่เป็นข่าวเดือดเดือดอยู่นี่คือแบงก์ชาติซาอุขาดทุนเละเทะเลยเท่าไหร่นะแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์มั้งเพราะเข้าไปซื้อราคาแพงเนี่ยเพื่อนเข้ามาซื้อราคาถูก ไปซื้อเครดิตซุยซี่ไว้ หนึ่งพัน ล้านขาดทุนยับเลย ไม่รู้เพื่อนทิ้งหุ้นกู้ไปด้วยป่ะ ซาอุ National Bank แบงก์ชาติขาดทุนยับเลย ซาอุเพื่อนรักก็เพื่อนก็โดนไปด้วยแล้วกันก็ไม่ผิด ยุโรปเพื่อนรักก็โดนกันเป็นทิวแถว ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยขึ้นสลับลงกลุ่มแบงก์ลง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำมันไม่ดีนะ คือน้ำมันให้ขึ้นไม่ได้ตอนนี้ไม่งั้นเงินเฟ้อไม่ลงถ้าเขาลดดอกเบี้ย จริงไหมอันนี้ต้องกดราคาน้ำมันให้ลง เพราะนั้นเองจริงๆอ่ะกังวลแบบนี้นะครับคือเศรษฐกิจโลกมันก็ไปกันต่อเนี่ยก็สร้างเศรษฐกิจการค้าเนี่ย แต่จีนต้องซื้อไหมอ้าวก็นี่ไงขอซื้อน้ำมันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่ข่าวไม่จับนะข่าวจับกันเนี่ย <laughs> แต่เขาไม่สนนะทำไมอ่ะจะค้าขายกัน ของไทยเขาก็จับ ขึ้นหน้าหนึ่งเหมือนกัน ยุบสภาแล้วนะเตรียมเลือกตั้งใหม่มันก็บอกถึงนักลงทุนอ่ะนโยบายการลงทุนของไทยที่จะตอบรับหรือไม่ตอบรับการลงทุนจากต่างชาติเป็นอย่างไรสื่อถึงค่าเงินบาทด้วยทุกคน นะครับที่ไม่เล่าข่าวเลยคืออะไรตอนมันข่าวเดิมอยู่ เรื่องเดิมอยู่นะ นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ต้องไปดูข่าวข้างหน้าบ้างว่าเป็นยังไงคิดโกยิ่งแล้วใหญ่ครับ ข่าวเมื่อวานอยู่ยังไม่อัปเดตครับแต่ยุโรปก็เพิ่งตื่นกันนะทางฝั่งยุโรปอเมริกานะครับ ก็เลยต้องหาข่าวคอคอยเทเลกราฟให้น้องๆหน่อยค่ะคริปโตก็พอดีหันมาเจอแต่รูปก็จะเป็นการ์ตูนนะมันทำให้คนรุ่นใหม่เขาอ่านง่ายหน่อยก็ไม่ผิดหรอก เพราะว่าเขียนดีนะ Market Cap ของ Bitcoin มันลงขึ้นมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไรเนี่ย Top Wall Street Bank มันเสียไปเท่าไหร่อ่ะ แสนล้านเลย บิตคอยน์เคยเจอไหมในสถาบันการเงินของบิตคอยน์ต้องบอกว่าสถาบันการเงินของคริปโตเคอเรนซีเคยเจอ ผู้บริหารที่ปล่อยกู้เละเทะกันก็ล้มมาไม่ใช่ไม่ล้มเห็นไหมมันก็คือธนาคารยุคเก่ายุคใหม่ที่มันเกี่ยวเนื่องกัน อันนี้อย่าฟังแล้วแหมมันจะไปตีแบบว่าแหมได้ทีก็กี่แพ้ไล่เพื่อนนะข้างในตัวเองก็มีปัจจัยอยู่เวลาบิตคอยน์ลงเจอ liquidate นี่ก็เละเทะเหมือนกัน นะก็นั่งนิ่งๆไว้ดีกว่า <laughs> ก็แล้วแต่คนแหละนะมันก็เอาฮาเอามีมเอาปั่นมันก็ไม่ผิด ส่วนข่าวสำคัญ Binance กำลังจะแทนที่กองทุนที่เขาเอาไว้ช่วยเหลือ user เนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยเขาสำรอง บี ยู เอส ดี ไว้ตอนนี้ไปสำรอง True ยู เอส ดี กับ ยู เอส ดี ที กองทุนที่ว่าเนี่ยเขาชื่อ ซาฟู เนี่ยก็คือ Security Asset Fund for User ไว้ช่วยเหลือนะในกรณีต่างๆ ก็ลงไปอ่านดูว่าเป็นยังไงก็ประกาศอย่างเป็นทางการ เพราะว่า Paxos โดน Regulator แกล้งเลยตรงนี้ไม่สร้างเพิ่มก็เฉยไปดีกว่า ไปถือตัวอื่นแทนมไม่เขาไม่ได้สร้างเองอยู่แล้ว ขนาดที่ให้เอกชนสร้างสำรองไว้ที่เงินดอลลาร์เพื่อนก็ไม่เอาเพื่อนรังเกียจ ก็ไม่ผิด ไม่รังเกียจก็ไม่ได้ เดี๋ยวเงินไหลเข้ามาพวกนี้หมด ในขณะที่ตลาดบ่ายก็ต้องมาจับทางฝั่งยุโรปบ้างว่ามีความสำคัญยังไง เพราะคุณเจโรมนู่นนะครับ คืนวันพุธนั่งเงียบแล้ว ปิดไฟใครอย่ามายุ่ง ตอนนี้เนี่ยงานบุญงานกฐินเยอะกันมันมาตกที่คุณคริสตินลากาดครับ พูดที่ไหนตลาดจับที่นั่นไฟมาส่องเรียบร้อยแล้ว วันนี้พรุ่งนี้มะรืนยาวหมดเลย นะครับ เรียกว่าต้องไปดูว่าประธานธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปจะมีมาตรการอุ้มไหมช่วยไหม ทำไมต้องอุ้มทำไมต้องช่วยไปกลับไปดูเลยครับ เยอรมันเอ่ยฝรั่งเศสเอ่ยอังกฤษเอ่ยตอนนี้ยกหูตามหาเพื่อนรักกันเพื่อนอย่าทิ้งหุ้นกู้เรานะ เราอุตส่าห์ไปลงทุนด้วยนะธุรกรรมของเรา สหรัฐมันแงะเฉพาะบ้านเขานะ ยุโรปเองก็ตอนนี้หนาวหนาวร้อนๆเหมือนกัน ระบบการเงินล่มแบงก์ล้มเงินไปไหนคิดต่อแค่นั้นเอง ปู่ก็มีมุมในการลงทุนของอของแกเราก็มีมุมในการลงทุนของเรา อ่ะต่อมากลางโพยนะ ต่อมาเรามาดูบิตคอยน์กันหน่อยนะครับก็ดีนะที่แบบว่าปรับตัวขึ้นไป ต่อแต่ยังไม่ทำ high สิ่งที่ผมอยากจะชี้ให้ดูนิดนึงนะสำหรับราคาต่างประเทศ กับราคาไทย ราคาไทยไปก่อนนะครับ อ่ามุมของนักลงทุนที่มองเป็น safe haven ก็ไม่ผิดครับ แต่คุณเห็นนะ safe haven ที่ใครเข้าไปไล่ราคาเพื่อนขายให้แล้ว ของต่างประเทศยังไม่ทะลุ high เดิม ก็เอาเป็นว่าเอา trend line เส้นนี้อย่าหลุดแล้วกัน สัก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ไม่ควรหลุด หรือ trend line เส้นนี้ไม่ควรหลุด หลุดแล้ว worst case ก็ขอให้เป็น rectangle แต่ภาพนี้ผมไม่ค่อยชอบบอกตรงๆ มันจะเป็น head and shoulder ถูกไหมยังเป็นไปได้นะครับแต่พวกนี้ไม่ค่อยชอบครับเพราะฉะนั้น low เดิมจะสำคัญมากเลย สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ ถ้าลงมาเป็นข้างล่างสีฟ้าแล้วกันนะ ข้างล่างแบบนี้ต้องระวังเล่นกรอบแคบรีบออกก่อนอ่ะแต่ใครถือไปแล้วจากที่ตัวนี้ resistance become support เห็นไหม pattern มันมา แล้วเสี่ยงซื้อแล้ว cut loss สองหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบ อ่ะคุณใช้ตัวนี้เป็นจุดตัดขาดทุนได้ แต่คุณเห็นแล้วว่าโลกขึ้นไปปุ๊บก็ขายเขาเล่นสั้นกันไกลๆของมัน loop ของเขา loop ของเขา loop ของเขา ถ้าขึ้นไปต่อระวังในการแรงเทขายระยะสั้น คือขอให้หลุดจากเมื่อเช้าใช่ไหมแนวต้านสำคัญที่เท่าไหร่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง สามหมื่นสองพัน เลยเถอะ มันมีมุมได้เล่นกรอบบนต่อ แต่ตรงเนี้ยจะเจอแรงขาย บางคนก็หลุดดอยแล้วก็ออกมีกำไรไง บางคนก็บอกว่าขอเล่นสั้นไปก่อน เพราะกลุ่มตรงนี้เองสถานการณ์คลี่คลายเมื่อไหร่ ตลาดกลับมาเมื่อไหร่หุ้นมันก็ต้องที่ที่ลงลงอยู่มันก็ต้องขึ้นมาเพราะอาจจะเป็นการ take profit แล้วโอนออกไปซื้อหุ้นแทนก็ได้ในมุมในการปรับพอร์ตการลงทุนครับ ราคาไทยก็เหมือนกัน เห็นไหมราคาไทยเนี่ยขอเป็น เก้าแสนแปดหมื่น แล้วกันนะครับถึงหนึ่งล้านพอ take ออก เล่นสั้นเข้าไว้ครับ ไม่ผิดนะครับ ถ้าใครจะเล่นสั้นแต่เข้าใจหน่อยว่าเฮ้ยมันต่างกับราคาต่างประเทศนิดหนึ่ง ถ้าสมมุติเห็น price pattern ที่เป็นอย่างนี้แล้วเข้าไป low เดิมไม่ควรหลุดเท่าไหร่เอา เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ นี่ไม่ไว้ไม่ได้นะถ้าหลุดอ่ะอันตราย แต่ก็ขอให้ขึ้นไปด้วย speed line เส้นนี้ขึ้นย่อมาหน่อยเดี๋ยวฉันเข้าก็ไม่ผิดเห็นไหมแต่ขึ้นข้างบนชิงออก อันนี้คือคนเทรดจริงๆเขาหากำไรส่วนต่างในวันเขาไม่ผิดแต่สายโฮสายที่แบบว่าผมอยากจะออกบ้าง เพราะว่าราคามันขึ้นมาเยอะแล้วผมได้กำไรผมเก็บมาโดยตลอดแบบเนี้ยตรงไหน ก็ยังย้ำชุดนี้ครับโซนนี้ต้องไปให้ได้ก่อน ทีนี้ถ้าคุณบอกว่าอ่ะตรงนี้ผมอยากระบายของบางส่วนอย่างเช่น สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ ถึงเท่าไหร่ สามหมื่นสองร้อย ใช่ไหมคุณอยากระบายของก่อนเนี่ยย่อลงมาคุณหวังไว้แล้วแหละเดี๋ยวคุณซื้อคืนตามเส้น trend line คราวนี้สมมุติมันขึ้นไปเลยครับไม่ต้องกลัว resistance become support จะหนาๆเลยจากชุดนี้นะครับมันจะย่อลงมาแล้วคุณตั้งจุดตัดขาดทุนสัก สามหมื่น เพราะเป้าต่อไปคือ สามหมื่นสี่พัน ก่อนเอาเป้าแรกเป้าเดียวก่อนให้มันได้ก่อนให้มันทะลุมาก่อนยังไม่ทะลุผมว่า sideway ต่อห่างเพื่อรอดูคุณจะรู้อันนี้คือในส่วนของ Bitcoin ทั้งราคาไทยราคาต่างประเทศ อีกตัวหนึ่งมาเงียบๆแต่มาพอเห็นข่าว Binance เห็นไหมหนึ่ง สองกำลังทดสอบตัวนี้อยู่ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ Binance ตอนนี้ Symmetric Triangle เกิดอีกแล้วปึ๊บปึ๊บใครถืออยู่ครับ high เดิมก่อนสาม สี่ ห้ายังกะให้สามตัวเลยนะสามหกศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์นั่นคือแนวต้านของ Binance ครับทำกำไร ตัวนี้เข้ามาฉันอยากเข้าด้วยจุดตัดขาดทุนคุณจะอยู่ที่สามสามศูนย์คุณอาจจะเข้าที่สามสามแปดเป้าเดียวกันไม่ได้น่าเกลียดนะครับถามว่าทำไมสถานการณ์ที่จะทำให้ Binance ขึ้นได้ คุณลองโลกถล่มลงมาจากตลาดหุ้นเขาทำ คิว อี กันเองสิ Binance เป็นโบรกเบอร์หนึ่งรายได้จากค่าคอมมิชชั่นเท่าไหร่ล่ะ นี่คือตัวสำคัญเลยครับที่จะทำให้ Binance ไปต่อ แล้วเขาสร้างเสถียรภาพของ Stable Coin ต่อ ความน่าเชื่อมั่นมีไหม มี เห็นหรือยัง เพราะฉะนั้น ที ยู เอส ดี อาจจะเป็นตัวใหม่ที่คุณอาจจะเผื่อใจไปถือบ้างก็ได้ แต่ง่ายสุดคือ ยู เอส ดี ที ครับ เคลียร์นะ อันนี้ผมอัปเดตให้ข้างนอกนิดนึงสำหรับคำถามนะครับในช่วงค่ำเนี่ยพอดีมีตกหล่นอยู่ ตัวหนึ่งก็คือ เอฟ อี ที ปึ๊บอ่ะอ่ะนี่น่าสนใจทีเดียว ถามว่าทำไมเนี่ยไกลๆจากนี้หน่อยคือ Head and Shoulder ดีๆนี่เอง แต่ก็ขอให้ไปได้ก่อนถ้าสั้นนะ ยังไม่ทะลุ ศูนย์จุดหกสาม ระบายของก่อนใช้ trend line เส้นนี้ run loop ไป สมมุติคุณได้ trend line เส้นนี้แล้ว ความที่ถ้าเขาเป็น Head and Shoulder จริงๆนะครับ แล้วดานยืนอยู่ด้วยเส้น trend line เส้นนี้นะครับ เป้าต่อไปเนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ศูนย์จุดแปดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ตามลำดับเลย ไม่ว่าจะเป็น Fibo ไม่ว่าจะเป็น high เดิมหรือ Fibo อีกชุดหนึ่ง แต่เขาต้องทะลุสำคัญเลย ศูนย์จุดหกสาม เพราะฉะนั้น ศูนย์จุดหกสาม ระบายของก่อน ทะลุขึ้นมาแบบนี้ค่อย follow ตามได้ สำหรับ เอฟ อี ที ยู เอส ดี ที ครับ วันนี้ช่วงค่ำก็สั้นๆนะ ก็เราดูตลาดเป็นหลักแล้วกันสำหรับมันก็เน้นอยู่สองตัวแต่ตอนนี้ตังเข้า Bitcoin กับตังเข้าทอง ไม่ต้องเถียงกันครับ ชอบตัวไหนไปตัวนั้น นะครับก็เป็นช่วงของการเล่นสั้น ถ้ามีกำไรที่แนวต้านสำคัญภาพกลางก็อาจจะทำกำไรก่อนได้เหมือนทอง ทอง สามหมื่นสองพัน ตัวบิตคอยน์ก็ประมาณสัก สาม สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ถึง สามหมื่น ราคาไทยก็ล้านหนึ่งกลมๆเข้าไป วันนี้หมดเวลาลงแล้วลากันไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในรอบถัดไป สวัสดีครับ